ข่าวนี้ไทยสร้างประวัติศาสตร์ไว้อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่นายเดวิดนะคะ ที่เตะคุณหมอนั่นเองค่ะทุกคนเป็นข่าวที่ทุกคนให้ความนิยมกันมาก บอกก่อนเลยนะคะ อย่าว่าแต่คนไทยเลยที่ไม่เห็นดีด้วย ชาวต่างชาติก็ยังไม่เห็นดีด้วย ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ยังไม่เห็นดีด้วยกับพฤติกรรมของชาวต่างชาติที่เตะคุณหมอไทยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะล่าสุดเนาะเดี๋ยวเราจะมาเว้ากันนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะ PPFC ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนอกจากที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ EP นี้แพรวาก็จะขอพูดเป็น EP สุดท้ายนะคะ ที่บอกว่าคิดดีๆ จะมีเรื่องกับคนไทยโดยเฉพาะที่มาอยู่ไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะเนาะหลายๆคนก็ไปค้นไปรื้อประวัตินะคะของนายเดวิดนะคะ ทุกคนเนาะและหลาย ๆ คนก็เลยบอกเลยโอ้โห อยู่ที่ต่างประเทศนะ อยู่ที่บ้านตัวเองนะคะ ทุกคนเป็นรปภมาอยู่ที่ไทยโอ้โห มาทำธุรกิจมามีเงิน มาร่ำรวยที่ไทย แต่ทำไมถึงทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่อันนี้เลยเหรอเนรคุณแผ่นดินไทยเหรอคะไม่อะไรต่างๆ นานานะคะ ทุกคนแล้วคนชาวต่างชาติเนาะหลาย ๆ คนก็มาพูดว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมากเลยนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันนะคะ พี่น้องคะว่าจะนาเพิ่นว่าในใดนั่นเองนะคะ
Is this the type of person that we should be allowing to live in the country? Calling her a local Thai. What's classed as a local Thai? I think it's just absolutely disgusting, and it really infuriates me and makes me very, very angry. Get out, David. Posting the video. Is this the type of person that we want in the country? As a foreigner myself living in Thailand, I've always respected the laws, always respected the culture. I've got a family. Is this the type of person that we should be allowing to live in the country? Calling her a local Thai. What's classed as a local Thai? I think it's just absolutely disgusting, and it really infuriates me and makes me very, very angry. Get out, David.
ภูเก็ตเมื่อวานนี้เป็นการรวมตัวของชาวภูเก็ตที่เขารู้สึกว่าเขาถูกเหยียดถูกย่ำยีหัวใจแล้วก็รวมตัวกันไปทวงคืนที่สาธารณะริมหาดจากกรณีของที่เดวิดค่ะชาวต่างชาติที่มาทำธุรกิจในไทยแล้วดันไปเตะอักคุณหมอปลายจำได้ใช่ไหมเป็นเรื่องร้อนและในบรรยากาศถ้าผู้ชมฟังเสียงเมื่อวานนี้มากันเยอะนะ
ครับ มาโอ้หลายร้อย
ใช่500กว่าคนค่ะแล้วก็มารวมตัวร้องเพลงชาติกันนี่คือคำบรรยากาศเมื่อวานนี้แต่ขณะเดียวกันล่าสุดทีมข่าวใหญ่ของเรานะคะเลยยกหูหาเพราะมันมีประเด็นว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเดวิดเจอกระแสแบบนี้ทัดทานไม่อยู่แล้วอาจจะขอไม่ต่อวีซ่าไม่อยู่ไทยละ
ครับ เออ เออ
อาจจะย้ายกลับไปที่บ้านเกิดตัวเองหรือเปล่า
ครับ
เราก็เลยอยากจะพยายามที่จะยกหูหาถามภรรยาของเดวิดว่าจริงไหม
อืม
ปรากฏว่าภรรยาคุณเดวิดนะคะก็บอกเลยนะ บอกกระแสข่าวเนี่ยก็คือ วันที่ 13 มีนาคม 2567 นี้เดวิดอาจจะไม่ได้ต่อวีซ่าและอาจจะไม่ได้อยู่ต่อที่ประเทศไทยแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนค่ะเนาะเนื้อเพลงอ่ะของเพลงไอ สยามเมืองยิ้มอ่ะคือเราจะรู้เลยว่า ท่านต้องเคารพสิทธิของไทยคนสยามเป็นคนที่ใจบุญใจบุญสุนทานนะคะทุกคน แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ถ้าคุณคิดจะมาอยู่ไทยคุณต้องเคารพสิทธิ ของคนไทย นี่ค่ะพี่น้องคะ ถ้าคุณบ่เคารพสิทธิของคนไทยใครลืมบุญคุณท่านนางเนรคุณนะคะพี่น้องคะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยนะคะพี่น้องเอ้ยเนาะว่า ภูมิใจนะพี่น้องเอ้ยอย่าว่าแต่คนไทยเลยคนลาวก็ยังภูมิใจแม้แต่ต่างชาติก็ยังภูมิใจนะคะ หลายๆคนนะคะที่ต่างชาติเนาะไม่เห็นดีด้วยออกมาพูดออกมา ประณามในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรนะคะทุกคนแต่ในกรณีคู่กรณีก็บอกว่า เพราะว่าความกลัวนี่คือนาทีนี้นะทุกคนบอกเลยว่าคนจีนเนี่ย สร้างบาดแผลให้ ทุกที่เลยเนาะ เขาบอกว่ามีชาวจีนบุกรุก ที่ของเขาหลายครั้งแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะทุกคนเนาะที่ไปเที่ยวที่ไปบุกรุกไป ลุกล่าม ที่เขานี่เขาก็เลยกลัวเขาก็เลยคิด ว่าอาจจะเป็นชาวจีนก็เลยเดินไปแล้วก็เพราะความโมโหเพราะความกลัวเพราะว่ามีแบบว่าเหมือนกับว่ามี เรื่องราวที่อยู่ในใจแล้วค่ะแล้วก็พอเข้าไปดันไม่ใช่ผิดที่ผิดคนแต่ว่าพอเขารู้ว่าไม่ใช่คนจีนแต่เขาก็ยังใช้คำพูดไม่ดีนี่แหละค่ะทุกคนเลยอาจจะเป็นประเด็นหรือเปล่านะคะ ก็มีหลายๆประเด็นนะคะพี่น้องค่ะที่เฮ็ดให้เฮาอันนี้เนาะแต่ว่าเชื่อเลยนะคะว่า นี่คือประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยได้รู้ว่าเราควรจะ คิดให้ดีๆนะแพรวาเชื่อเลยค่ะทุกคนเนาะอย่าว่าแต่ต่างชาติเลย เหตุการณ์นี้ก็เหมือนได้เตือนคนลาวทางอ้อมเนาะบางคนถามว่าเฮ้ย ช่วงนี้ทำไมกระแสเกี่ยวกับหมอดังจัง เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมคะว่าหลายๆ คนอ่ะเห็นคลิปว่าการที่ คนไข้อยากจะเข้ามารักษาตัวที่ไทยเนี่ย ก็เพราะว่ามีหมอดีหมอเก่ง แต่บางคนนะคะ เป็นนายจ้างที่เป็นหมอก็รังแกต่างชาติ แต่ว่าคุณหมอท่านนี้ก็ถูกต่างชาติรังแก ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าที่ไทยเนี่ยมีครบค่ะ มีครบในที่นี้คือให้เราได้เรียนรู้ว่านี่คือไทย แต่เวลาที่มีปัญหาอะไรนะ คนไทยเขาจะไม่ทิ้ง แม้กระทั่งชาวต่างชาติที่โดนคนไทยรังแก หรือแม้แต่กระทั่งคนไทยที่โดนต่างชาติรังแก เขาจะไม่ทิ้ง นี่คือคำว่ามีครบ มีครบเพราะว่าเขายึดหลักความยุติธรรม ความถูกต้อง ความกระจ่างแจ้ง ความเราต้องรู้เหตุและผล เพราะว่าถ้ามีเหตุก็ต้องมีผล ใช่ไหมคะ นี่เลยคือมันทำให้รู้เลยว่าถ้าเกิดอะไรเนี่ย ถ้าเราอยู่ไทยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รับรองเลยว่ายังไงก็ต้องไม่เสียเปล่า พี่น้องคะ เอาจริงๆ เลยนะ แพรวาบอกว่าคุ้มเลย คุ้มพี่น้องคะ คุ้มเลย เหมือนกับว่าเฮาได้ปลอดภัยในชีวิตเลย เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วอะทุกคน อันนี้นะ ในความรู้สึกของแพรวานะ เราคิดว่า โอ้ เราอยู่ไทยนี่คือเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วในการทำงาน ในการที่เรามาใช้แรงงานนะคะ พี่น้องนะ ในไทยเนาะ ถ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนดี เป็นคนที่แบบว่าบ่เอาเปรียบไผ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงค่ะ นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีแล้ว ความดีคุ้มครองคุณแน่ เพราะว่าคนไทยยึดหลักในความที่ยุติธรรม และก็ในความถูกต้อง ในสิ่งที่เป็นจริง ต่อให้คุณจะเป็นบุคคลธรรมดา บุคคลชั้นสูง ชั้นล่าง ชั้นกลาง ชั้นอะไรก็แล้วแต่ทุกคนค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ผิด คุณดีแล้ว ยึดในความคุณงามความดี สบายพี่น้องคะ สบายเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ